ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พวกหนู
อ่าผม
พวกหนูมาจากอ่าวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะ เป็นศูนย์ของทางแขกวันนี้ได้มีหน้าที่รับสัมภาษณ์อ่าคนในชุมชนว่าวิธีการเป็นอยู่เป็นอย่างไรอะค่ะ คือหนูอยากจะทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะคุณพี่
พี่ชื่อวิปาที่จะโรจน์เป็นบัณฑิตอาสาอยู่หมู่สี่ตำบลตลิ่งชันภาระหน้าที่ที่ที่ทำตอนนี้ก็คืออ่าทำงานเกี่ยวกับชุมชนอ่าหมู่บ้านโดยทำอ่าเข้ากับอ่าประชาชนในพื้นที่ โดยการทำส่งเสริมอาชีพอ่าส่งส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
เอ่อบทอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของที่ได้รับตำแหน่งมาใช่ไหมคะทำหน้าที่จัดอ่าค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
คือหนูว่าอยากทราบเกี่ยวกับเอ่อปัญหาของในชุมชนนะคะมีปัญหาอะไรบ้าง
ปัญหาในชุมชนที่เราอ่ะบัณฑิตเป็นตัวเชื่อมในการทำงานกับหน่วยงานของรัฐโดยการสมมติว่าอ่ามีปัญหาด้วยการติดต่อประสานงานบางอย่างก็คือชาวบ้านอาจจะเขาสื่อไม่ถึงใช่
หลักๆสื่อไม่ถึง
แล้วก็เราก็ช่วยอ่าเหมือนมีเหตุการณ์น้ำท่วม เราก็อ่าทำจุดประสานก็คือพวกบัณฑิตจะลงพื้นที่สำรวจ
ตำรวจ
แล้วก็อืมพื้นฐานก็คือเราก็จะเป็นคนประสานพื้นฐานก่อน อ่า บ้านไหนมีการเสียหายอะไรยังไงก็คือเราก็ลบรับแจ้ง
รับแจ้ง
พอสอบถามนิดนึงครับตอนเกิดอุทกภัยได้มีอาสาของหมู่บ้านเนี่ยเข้าช่วยเหลือประชาชนไหมครับ
มีค่ะมี
มันจะมีหน่วยงานหน่วยหน่วยงานอบต
มีทุกหน่วยงานเลยค่ะ
ครับ
อ่า
อบตอำเภอ แล้วก็หน่วยงานข้างนอกอ่าของกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็คือจะเข้ามาใช่
ถ้าหนักหนักถ้าเคสหนักหนัก
ถ้าเกิดว่าเอ่อมีน้ำท่วมครั้งใหญ่เหมือนครั้งที่แล้วอะค่ะพื้นที่ไหนที่เขาเอ่อมีผลกระทบมากที่สุด และตอนนี้มีการแก้ปัญหาค่ะ
อ่าที่หนักสุดก็คือจะเป็นบ้านนนท์บ้านนนท์แล้วก็หมู่สามโซนโซนกันอ่าโซนข้างล่างอ่าโซนทางใกล้ใกล้อ่าจุด
อืม ระบาย
รวมใช่ระบายน้ำ
ตลิ่งชันตลิ่งชันมีมันมีมันมีแปดแปดหมู่บ้าน
อันนั้นอืมอ่า
อ่าแล้วที่ส่วนหนักหนักสุดก็คือมันจะมีหมู่ห้าบ้านนนท์อ่าหมู่ที่ห้า
แล้วก็หมู่สามหมู่สามปากงาม
ตอนนี้มีการแก้ปัญหาแล้วใช่ไหมคะหรือ
ใช่ เบื้องต้นก่อนที่ว่าตอนประสบภัยก็คือทุกหน่วยงานเข้าไปแจกน้ำแจกข้าวอะไรให้ไปที่เรียบร้อยแล้วก็หลังจากน้ำท่วมเสร็จก็คือ ก็เราก็เยียวยากันตาม
ถ้าปัญหาในชุมชนนะคะ
สบาย
ชาวบ้านมีการรวมตัวไหมคะ หรือว่าแบบมามาร่วมตัวกันแก้ปัญหาไหมคะหรือว่า
มีค่ะมีก็เหมือนเหมือนจุดอ่าถ้าน้ำเราก็ช่วยกันอ่าเขี่ยอ่าผักตบชวาอะไรอย่างเงี้ยก็มีการพัฒนามีการอ่ากำจัดวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้มีกิจกรรมร่วมกันใช่ไหม
ใช่
คิดว่าปัญหาของชาวบ้านที่ต้องการมากที่สุด
ปัญหาของชาวบ้านเอ่อการ
เรามาดูเหตุการณ์น้ำท่วมกันเลย
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิยดาตันจิตค่ะ มาจากวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะ การต่อยอดเส้นพลาสติกนะคะ และการต่อยอดซองน้ำยาประผ้านุ่ม และก็ซองกาแฟนะคะ ไปสานต่อยอดให้เป็นรายได้กับคนในชุมชนค่ะ
เอ่อทำจากเขาเรียกอะไรนะ
กระเป๋าเอ่อจากเส้นเส้นพลาสติกอ่า
กระเป๋า เส้นเส้นเส้นพลาสติกนี่มีอย่างอื่นไหมคะนอกเหนือจากเส้นพลาสติก
แต่กำลังเรียนรู้
อ่าก็คือไปอบรมเกี่ยวกับไอ้นั้นมาทำจากเอ่อ
ถุง
ซองซองซองน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อที่ใช้แล้วก็เก็บมาใช้ใหม่
ที่ใช้แล้วใช่ทำเป็นกระเป๋าใช้แล้วก็เป็นเป็นหมวกอ่าเขาก็สอน
ก็คือ
กำลังเรียนรู้อยู่
กำลังเรียนรู้ใช่
อ๋อ
ยังไม่ได้มีผลิตภัณฑ์เป็นเป็นหลัก
เป็นหลักเป็นเหมือนตัวอย่างให้ดูแต่ว่า อันนี้ขายราคาเท่าไหร่อะคะหรือว่า
อันนี้ยี่สิบห้าบาท
อันนี้เป็นแก้วน้ำเยติที่ห้าบาท ถ้าเป็นกระเป๋าอย่างนี้อะค่ะเท่าไหร่
อันนี้เป็นร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วแล้วแต่ไซส์ใช่
แล้ว
ใช่
ไหมคะ
แต่ไซส์แล้วก็มันจะมีแต่
ใช่แล้วแต่ไซส์แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่
นี้มัน
โตอ่า
ขนาด
มันจะมี
แล้วรูป
ทรง
ตกแต่ง
ทรงอะไรเงี้ยใช่
รูปร่าง
ตกแต่งมันจะอยู่ที่การตกแต่ง
อันไหนที่ใช้ดีที่สุดอะคะ
ใช้ดีที่สุดก็จะเป็นกระเป๋าเนี้ยค่ะกระเป๋าพาไปตลาด
ก็จะเป็น อันนี้นะ พกพาไปได้ทุกที่
ใช่ใช่ใช่
ตะกร้าใส่ผ้าไม่ด้วยกัน
ไม่ใช่กระเป๋าไป
ตะกร้าใส่ผ้าเวลาไปซักสวยมาก
สวย อืมอืมขายดีด้วย
ดี
ทำกี่วันนะคะกว่าจะเสร็จ
อ่า ถ้าเดี๋ยวนี้คือวันเดียวเสร็จ
วันเดียว
ผลิตภัณฑ์ของชุมชนตำบลตลิ่งชันนี้มีเยาวชนได้เรียนรู้ไหมครับผมหมายถึงนักนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่
มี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 
อืมจ้ะ
มีค่ะบางทีมันจะมีเด็กที่ว่างงานไม่ได้เรียนหนังสือนะ
ผู้สูงอายุอืม
หรือ
ของเราจะ
หรือ
ทางบัณฑิตนี่แหละจะไปสำรวจใครที่ว่างงาน
อ่า
แล้วก็
ว่างงาน
อืม
ต้องการอาชีพเสริมต้องการทักษะที่จะทำให้นี่มาเป็นอาชีพเสริมอ่ะคนที่ไม่ได้เรียนนะก็จะมาฝึก พอมาฝึกเด็กมันมีความรู้ความสามารถในการประดิษฐ์อันนี้มันก็จะไป
ต่อยอด
ต่อยอดต่อใช่ใช่มีมีทั้งเด็กวัยรุ่น
สามารถต่อยอด ให้นักศึกษานักเรียนและเยาวชน
มีทั้งผู้สูงอายุ มีทั้งวัยกลางคนที่แบบ ไปทำงานนอกบ้านไม่ได้ มีมีลูกเล็กๆอย่างเนี้ยเอ่อสามารถทำที่บ้านได้
อืม รับออเดอร์ทำที่บ้านแล้วก็มาส่งให้กับคน
ใช่ บางคนไปทำงานนอกไม่ได้ไงก็มาทำงานที่บ้าน เนี่ยเหมือนกันแม่ <laughs> ทำงานไม่ได้ก็แม่ก็จะทำที่บ้าน
อืม
ก็ไม่ใช่ทำเหมือนโรงงานนะทำแบบเวลาว่างก็มามามาต่อแล้วก็มาตั้งแล้วก็เหมือนกันเอาไปทำกับข้าวได้ได้ก็มาทำต่ออีก มันไม่ใช่เหมือนแบบ
คือเราวิสาหกิจกับ
เออมันหยุดได้เราจะทำเวลาว่างอ่ะอืม
ครอบครัวอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นงาน
ใช่ใช่
ทำกิจกรรมร่วมทำมือทำเราทำด้วยทำมือไง
ใช่ ใช่ มันตัดตัดริบบิ้นเอาลูกมาช่วยตัดอะไร
อืม
สามารถทำได้ทุกคน
ใช่อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะค่ะ พวกหนูสองคนขอขอบคุณให้ความรู้ ให้คำแนะนำหรือว่าให้วิธีแก้ปัญหาในชุมชนได้ใช้ประโยชน์ต่อยอดไป
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ที่ให้ความรู้และสิ่งประสบการณ์
ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนและบทบริบทของชุมชนตลิ่งชันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ